มาต่อกันที่ทางสำนักงานเขตบึงกุ่มได้มีการจัดอบรมคุณธรรมจริยธรรมให้แก่บุคลากร โดยมีพระพยอมกัลยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้ว มาบรรยายธรรมให้แก่บุคลากรของทางสำนักงานเขต เพื่อให้บุคลากรได้นำเอาหลักธรรมคำสอนเหล่านี้ไปพัฒนาตนและพัฒนาสังคมต่อไปครับ สำนักงานเขตบึงกุ่มจัดโครงการส่งเสริมจริยธรรมแก่บุคลากร ในหัวข้อสร้างเสริมคุณธรรมและจริยธรรม ที่ห้องประชุมชั้น 7 ของสำนักงานเขต โดยมีพระพยอมกัลยาโนเป็นวิทยากรในการบรรยายธรรม ซึ่งมีเจ้าหน้าที่และพนักงานเขตเข้าร่วมกว่า 300 คน นางสถาพรรังสีกิจโพ ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานเขตบึงกุ่มกล่าวว่า ทางสำนักงานเขตได้มีการอบรมเรื่องจริยธรรมแก่บุคลากรเป็นประจำทุกเดือน ตามนโยบายของทางกรุงเทพมหานคร ซึ่งในครั้งนี้เป็นครั้งที่ 4 แล้ว โดยหวังให้บุคลากรได้นำเอาหลักธรรมคำสอนมาปรับใช้กับการดำเนินชีวิตแต่ละวัน ทั้งในครอบครัวและหน้าที่การทำงาน
เป็นการกล่อมเกลาให้ บุคลากรของเขตเนี่ยได้นำเอาพระธรรมคำสั่งสอนเนี่ย มา เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตทั้งทางส่วนตัวและ ทางการทำงาน เพราะว่าสำนักงานเขตเนี่ยเป็นงานที่ให้บริการกับประชาชน เพราะฉะนั้นผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ทางนี้ได้ดีน่าจะเป็นผู้ที่มีจิตที่จะให้บริการประชาชน และคิดว่านะคะพระธรรมคำสั่งสอนของพุทธเจ้าเนี่ยจะเป็นคำสั่งสอนที่ทันสมัย สามารถที่จะมาปรับใช้ได้ ในทุกคน ค่ะ
ทั้งนี้พระพยอมกัลยาโนได้กล่าวถึงสภาวะสังคมในปัจจุบัน ว่าหลักจริยธรรมในใจคนสมัยนี้ได้เสื่อมถอยลงไปอย่างน่ากลัว ซึ่งก็จะเห็นได้จากสื่อต่างๆ ที่นำเอาภาพเหตุการณ์ไร้จริยธรรมมาเผยแพร่ ทั้งการทุจริตคอร์รัปชัน การก่ออาชญากรรม และการเสพและการค้ายาเสพติด ซึ่งแพร่ระบาดในกลุ่มเยาวชนไทย ตั้งแต่ระดับประถมศึกษาจนถึงอุดมศึกษารวมถึงการแต่งกายล่อแหลม ที่เป็นมูลเหตุก่อให้เกิดอาชญากรรมทางเพศของนักศึกษาหญิง การขายบริการทางเพศของนักศึกษา การที่นักศึกษาอยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยานำไปสู่การมีบุตร โดยที่ตนเองยังไม่พร้อม และบาปกรรมก็ตกมาถึงเด็กที่ต้องถูกรีดออก ดังนั้นเรื่องของการปลูกฝังหลักจริยธรรม จึงเป็นสิ่งที่จำเป็น สอนให้มนุษย์รู้ผิดรู้ชั่ว มีความเกรงกลัวและละอายต่อบาป
สาหัสที่สุด จะเรื่องเพศเรื่องเด็กมั่วสุม เด็กขาดยางอายไปติ้นไปเต้นแก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรกันนี่ มั่วสุมกันตามเธคผับขับบาร์ จนกระทั่งวัฒนธรรมทางเพศแทบจะไม่เหลือ ไปรีดลูกทิ้งกัน เป็นพันๆศพนี่ต้องถือว่าแย่ เรื่องเมานี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดมาก่อนว่า อะไรก็จะต้องกินต้องเมาต้องกินต้องเมา ห้ามแล้วเมาไม่ขับก็ยัง ขับชนกันตาย แล้วเรื่องทำร้ายร่างกายเดี๋ยวนี้มีคลิป วิดีโอว่าตีกันที่นั่นลุมกันที่นั่นฟันกันที่นั่น ออกบ่อยที่สุดรวมแล้วว่าศีลห้าเนี่ย แย่แทบทุกข้อเลยสำหรับคนบางกลุ่ม